สวัสดีนะคะคุณผู้ชมทุกท่านก็ยินดีเข้าสู่ช่องมินแลนด์ Channel นะคะ ก็วันนี้มินจังจะพาทุกคนไปอ่าน EP ที่ 49 กันนะคะ ยังไงถ้าชอบหรือใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ <laughs> อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้มินจังบ้างนะ ก็ตอนนี้ก็ยังมีพี่ๆหลายคน donate มาให้นะคะ 50 บาท 25 บาทบ้างอะไรบ้างเนี่ยมินจังก็ได้อ่านทุกยอดเลยนะคะ ทั้งข้อความที่ส่งมาให้ด้วย ก็ขอบพระคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับการเอ็นดูกันเนาะโอเค งั้นสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราไปอ่านกันต่อเลยนะคะกับตอนที่ 49 ชื่อตอนว่าซินหวูเฮิง10กระบวนท่าค่ะ เจ้าเฟิงใช้ดัชนีดาราในการเอาชนะชิวชางอี้ในหนึ่งกระบวนท่าเหล่าผู้ชุมนุมในงานชุมนุมลุกฮือขึ้นทันใด เขาคือผู้ใดกัน เหตุใดข้าจึงไม่เคยได้ยินนามเขามาก่อน เขาเพิ่งจะเอาชนะซินทงในหนึ่งกระบวนท่า คราวนี้กระทั่งชิวชางอี้ก็ยังพ่ายแพ้ต่อเขา ความวุ่นวายเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งในทันใด เพราะชิวชางอี้นั้นเป็นหนึ่งในสี่ยอดอัจฉริยะ การที่เขาเอาชนะชายหนุ่มได้ย่อมหมายความว่า เด็กหนุ่มอาจจะกลายเป็นหนึ่งในสี่ยอดอัจฉริยะรุ่นถัดไปได้เหล่าอัจฉริยะตระกูลเจ้าที่คุ้นเคยกับอีกฝ่ายดีนั้นชะงักนิ่งไป เจ้าฉีเจ้าฮันและเจ้าชินไม่อาจจะหลบซ่อนความตื่นตะลึงของตนเอาไว้ได้ เขาชนะ ความตื่นเต้นเปล่งประกายในดวงตาของเจ้าอยู่เฟย มีผู้มากพรสวรรค์เช่นนี้ในตระกูลเจ้าด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นเขายังอายุเพียง 14 ขวบปีด้วย ดวงตาของชิวเหมิงอยู่เต็มไปด้วยความกังวล การแข่งขันในระหว่างตระกูลทั้งสามในเมืองประกายอรุณนั้นสูงส่งนัก ทั้งตระกูลซิวก็มิได้มีสัมพันธ์อันดีต่อตระกูลเจ้า เหล่าผู้สืบทอดรุ่นต่อไปจะเป็นตัวตัดสินอนาคต หลังจากเอาชนะซิวชางอี้ เจ้าเฟิงก็กลับไปยังกระโจมของตระกูลเจ้า เขาส่งยิ้มให้เจ้าอยู่เฟย ดูเหมือนข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ข้าเพียงกล่าวไร้สาระ แต่ข้าก็ยังอยากรู้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของน้องเฟิงเช่นกัน เจ้าอยู่เฟยเอ่ยอย่างหยอกล้อ ทันใดนั้นเด็กหนุ่มก็รู้สึกได้ถึงจิตสังหารที่มาจากด้านข้าง เขาหันศีรษะไปมองทางเจ้าของจิตสังหารนั้น ก่อนจะพบกับเจ้าหลินหลงที่นั่งนิ่งและมองตรงมายังเขาอย่างตักเตือน เจ้าเฟิงสั่นศีรษะ เขารู้ว่าอีกฝ่ายนั้นได้เข้าใจผิดว่าเขาเป็นคู่แข่งในการเอาชนะใจเจ้าอยู่เฟย แต่ทว่าเขากลับเกียจค้านเกินกว่าจะเอ่ยปาก ด้วยความแข็งแกร่งของเขา เขาไม่กลัวผู้ใดในผู้นี้สืบทอดรุ่นแม้แต่น้อย งานชุมนุมอัจฉริยะยังคงดำเนินต่อไปพร้อมกับเหล่าเด็กหนุ่มสาวผู้มีพรสวรรค์มากมายที่ขึ้นไปบนลานประลอง ในตอนนั้นเองซิวเมิงอยู่ขึ้นไปยังลานประลองเพื่อแสดงความสามารถของนาง นางเอาชนะเด็กหนุ่มผู้ฝึกตนขั้น4และ5จำนวนมากในทันใด กระทั่งด้วยพลังของเจ้าซินและเจ้าหลิงก็ไม่อาจรับมือนางได้เกินกว่า3กระบวนท่า และผู้ฝึกตนขั้น5เช่นเจ้าชิและเจ้าฮันก็มิอาจรับมือได้เกิน20กระบวนท่า สภาพการนี้ทำให้หลายคนต้องลอบจิปาก ชิวเมืองอยู่แข็งแกร่งกว่าชิวชางอี้ เจ้าเฟิงรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก กลิ่นอายของหญิงสาวนั้นก็คือสตรีที่งดงามที่สุดแห่งเมืองประกายอรุณ แต่ทว่าในด้านของความแข็งแกร่งนั้น นางกลับเป็นอันดับสองในงานชุมนุมคราวที่แล้ว กระทั่งเหนือกว่าเจ้าหลินหลง เจ้าหลินหลง พลังฝึกตนของเจ้าสูงที่สุดในบรรดาสี่ยอดอัจฉริยะ ข้าจะได้รับเกียรติในการประลองกับเจ้าหรือไม่ ซิวเมิงหยูเอ่ยพร้อมรอยยิ้ม แน่นอน เพราะข้าแพ้เจ้าเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้เราย่อมต้องประลองกัน เจ้าหลินหลงยืนขึ้นอย่างเชื่องช้าและปลดปล่อยกลิ่นอายของผู้ฝึกตนขั้นหกออกมา ในตอนนั้นเขาก็ได้กวาดสายตามองเหล่าเด็กหนุ่มสาวด้วยท่าทางสูงส่ง ทว่าบัดนี้เจ้าเพิ่งจะต่อสู้มา ดังนั้นแม้ข้าจะชนะก็ย่อมนับว่าไม่ยุติธรรม ริมฝีปากของเจ้าหลินหลงกระตุก ไม่น่าแปลกใจที่พี่หลินหลงเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งตระกูลเจ้า เช่นนั้นข้าจะพักผ่อนชั่วครู่ ซิวเหมิงหยูยิ้มและไม่ปฏิเสธ มีผู้ใดกล้าที่จะสู้กับข้าหรือไม่ เจ้าหลินหลงยิ้มก่อนกวาดตาไปทางกระโจมของตระกูลซินและตระกูลซิน เหมิงหยูให้ข้าออกไปทดสอบความสามารถของเขาหน่อยเถอะ เด็กหนุ่มร่างผอมแห่งตระกูลซิวเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ซิวหลินระวังด้วย อย่าได้สู้กับเขาตรงๆล่ะ ซิวเมิงหยูตอบรับขณะที่นางพักผ่อนเอาแรง เด็กหนุ่มผู้ฝึกตนขั้นห้าร่อนลงบนใจกลางลานประลอง เจ้าหลินหลง เจ้าจะสู้กับข้าหรือไม่ ซิวหลินมีประกายความต้องการสู้ที่เข้มข้นในแววตาในขณะที่ภายในร่างปรากฏแสงสีเขียวเข้มกระจายไปทั่ว แน่นอนว่าคนผู้นี้เป็นผู้ที่อยู่ในขั้นสุดยอดของขั้นห้าแห่งหนทางผู้ฝึกตน ข้าสงสัยนักว่าเจ้าจะรับมือข้าได้กี่กระบวนท่า เจ้าหลินหลงหัวเราะเสียงแผ่วพร้อมกับเสียงฟุบที่หลงเหลือเอาไว้เพียงภาพติดตาในค่ำคืนมืดมิด วิชาระดับสูงย่างก้าวเงา วิชานี้สามารถใช้ได้เต็มประสิทธิภาพในยามค่ำคืน เหล่าผู้ชมพากันอุทานออกมา ในตอนนั้นเองที่บนลานประลองหลงเหลือเพียงแค่ภาพติดตาของเจ้าหลินหลง หัวใจของซิวหลิงกระตุก ตาของเขาไม่แม้แต่จะมองเห็นการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายได้ ฝ่ามือวายุโบราณ เขากัดฟันก่อนที่แสงสีเขียวนั่นจะเข้มส่องประกายที่บนฝ่ามือและวาดผ่านพื้นที่กว้าง การโจมตีเป็นวงกว้างของเขากวาดตรงไปยังร่างของเจ้าหลินหลง แต่ทว่าไม่มีการโจมตีใดที่สามารถแตะได้กระทั่งชายเสื้อของอีกฝ่าย ร่างราวภูตผีของเจ้าหลินหลงหายไปจากสายตาของเขาอย่างกระทันหัน ชิวหลินรู้สึกได้ในทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ และราวกับจะยืนยันความคิดนั้น บางอย่างก็ได้โจมตีจากเบื้องหลังของเขาแทน ลมโบราณพัดหวน เขาตวาดลั่นขณะที่ส่งฝ่ามือย้อนหลังไป เสียงปะทะดังสนั่นระเบิดขึ้นในใจกลางราตรีสีหมึก ร่างของชิวหลินนิ่งงันขณะที่ใบหน้าปรากฏแววตื่นตะลึง แขนของเขาไม่อาจจะขยับได้อีกต่อไป วิชาระดับสูงที่ถูกฝึกจนเข้าขั้นสูงสุดถูกหยุดเอาไว้กลางอากาศ ผู้คนที่มองอยู่ต่างสูดลมหายใจเย็นยะเยือก เด็กหนุ่มในชุดสีทองอร่ามหยุดยืนอยู่เบื้องหลังชิวหลิน โดยที่วางมือข้างหนึ่งเอาไว้บนหัวไหล่ของอีกฝ่าย ชิวหลินรู้สึกได้ถึงเหงื่อเย็นเยียบที่ไหลโชกอยู่บนแผ่นหลัง เขารู้สึกว่ามือที่วางบนไหล่ของเขาเพียงข้างนั้นหนักยิ่งนัก ไม่ว่าเขาจะพยายามมากเพียงใดเขาก็ไม่อาจจะขยับได้เลยแม้แต่น้อย ย่างก้าวเงาที่เป็นวิชาระดับสูงได้ถูกฝึกจนเข้าขั้นสุดยอด เมื่อรวมเข้ากับพลังฝึกตนขั้นหกของเขาก็ทำให้เขาราวกับหายตัวได้ ซิวชางอี้สูดลมหายใจลึก ความแข็งแกร่งของเจ้าหลินหลงนั้นไม่อาจจะจินตนาการได้ ผู้ใดอีกที่จะประลองกับข้า จ้าวหลินหลงยืนอยู่ใจกลางงานประลอง ชายอาภรณ์สีทองถูกพัดโบกโบยโดยสายลม ยามค่ำคืนนั้นทำให้เขานั้นราวกับเทพเจ้า ข้าเอง เด็กหนุ่มขั้นห้าเดินออกมาจากตระกูลซิน ข้าจะเอาชนะเจ้าในสามกระบวนท่า จ้าวหลินหลงหัวเราะและทิ้งภาพติดตาเอาไว้กับสายลม ร่างทั้งสองเข้าปะทะกัน และสามกระบวนท่าหลังจากนั้น เด็กหนุ่มขั้นห้าก็ถูกส่งลอยออกไปพร้อมเสียงกระแทกดังลั่น แสงสีม่วงอ่อนปรากฏขึ้นรอบร่างของจ้าวหลินหลงอีกครั้ง ใครอีก ดวงตาของจ้าวหลินหลงกวาดมองไปยังชิวเหมิงหยูและซินหมูเฮิง ดวงตาของซินหมูเฮิงปิดสนิท และเขาไม่ได้ตอบรับราวกับไม่มีความสนใจที่จะประลองกับอีกฝ่าย เพียงแค่จ้าวหลินหลงกำลังจะท้าลองกับชายหนุ่มผู้นั้นเอง ข้าเอง ซิวเหมิงหยูนั้นราวกับเทพเซียนที่ล่องลอยลงมายังใจกลางงานประลอง วิชาเช่นนั้นคืออะไรกัน เด็กหนุ่มสาวหลายคนยืนนิ่งงัน วิชาของหญิงสาวนั้นดูราวกับภาพมายาและคล้ายคลึงกับการร่ายรำ ฮึ ดี จ้าวหลินหลงใช้ย่างก้าวเงาของเขา ภาพติดตาปรากฏขึ้นอีกครั้ง เปรี้ยง เปรี้ยง ร่างทั้งสองเข้าปะทะกันบ่อยครั้งใจกลางอากาศ ทุกครั้งที่พวกเขาปะทะกัน ชิวเหมิงหยูจะใช้พลังของจ้าวหลินหลงในการดีดตัวลอยสูงขึ้นไปอีก ชิวเหมิงหยูได้ฝึกเคล็ดอสรพิษเคลื่อนร่าง และมันนับเป็นวิชาเสริมกายาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ มันทำให้ร่างของผู้ฝึกนั้นอ่อนนุ่มกว่าปกติ และสามารถทนทานต่อการโจมตีอย่างรุนแรงได้ ผู้ฝึกตนขั้นเดียวกันกับนางย่อมไม่อาจทำอันตรายนางได้แม้แต่น้อย เจ้าซินเอ่ย ในด้านของความแข็งแกร่งของวิชาเสริมกายาของนางนั้น ซิวเมิงหยูนั้นอาจจะนับได้ว่าเหนือกว่าซินทงและด้อยกว่าเพียงเจ้าเฟิง นอกจากนั้นวิชาเคลื่อนไหวของนางนั้น ก็ไม่อาจนับได้ว่าด้อยกว่าชิวชางอี้เลยแม้แต่น้อย ทั้งพลังฝึกตนของนางก็ยังอยู่ที่ขั้นสุดยอดของขั้นห้า กระทั่งเจ้าหลินหลงใช้วิชาย่างก้าวเงาออกจนสุดขีดความสามารถ ก็ไม่อาจจะทำให้ได้เปรียบขึ้นมาได้ 30 กระบวนท่า 40 กระบวนท่า เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า การโจมตีของเจ้าหลินหลงนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ดัชนีเมฆนภา หลังจากผ่านไป 50 กระบวนท่า เจ้าหลินหลงก็ใช้วิชาระดับสุดยอดของเขา ฟึบ แสงสีม่วงซีดแล่นผ่านฟากฟ้าเป็นขีดบาง ชิวเมิงหยูไม่อาจจะรับการโจมตีของอีกฝ่ายได้อีก นางเกือบกระอักเลือดหลังจากพ่ายแพ้ในอีก10กระบวนท่าต่อไป ความพัฒนาของหลินหลงนั้นบ้าคลั่งยิ่งนัก ดัชนีเมฆนภาและย่างก้าวเงาของท่านทำให้ข้าต้องหวาดหวั่น ชิวเมิงหยูแย้มยิ้มในขณะที่นางยอมแพ้ แม้ว่านางจะพ่ายแพ้แต่มันก็เป็นสิ่งที่ถูกคาดเดาได้ เมื่อพลังฝึกตนของเจ้าหลินหลงนั้นแข็งแกร่งยิ่งนัก บางทีอาจจะมีเพียงแค่ซินหมูเฮิงที่สามารถประลองกับเขาได้ หลังจากที่เอาชนะชิวเมิงหยู คู่ต่อสู้คนสุดท้ายของชายหนุ่มก็คือซินหวูเฮิง ผู้ใดอีกที่จะประลองกับข้า ดวงตาของเจ้าหลินหลงกวาดมองไปยังฝูงชน ในขณะที่มันพาดผ่านไปยังร่างของเจ้าเฟิง ร่องรอยหยามเหยียดก็ปรากฏอยู่ภายใน ในที่สุดดวงตาของเจ้าหลินหลงก็จับจ้องไปยังร่างของซินหวูเฮิง ทุกคนต่างก็มองไปยังชายหนุ่มด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวังในทันใด ซินหวูเฮิง ราชาแห่งงานชุมนุมอัจฉริยะเมื่อปีที่แล้ว ใช้พลังที่เหนือกว่าโดยสิ้นเชิงในการเอาชนะยอดอัจฉริยะอีก3คน ซินวูเฮิง ซินวูเฮิง ในขณะที่ผู้คนต่างกรีดร้องชื่อของเขาออกมา เจ้าของนามก็ค่อยๆลุกขึ้นอย่างเยือกเย็น ไม่มีประโยชน์ เช่นคราก่อนเพียง10กระบวนท่าเท่านั้น เหล่าผู้ชมต่างพากันลุกฮือขึ้นอย่างโกลาหล10กระบวนท่า หมายความว่ายังไงกัน จ้าวเฟิงมองไปยังอัจฉริยะคนอื่น ซินวูเฮิงมีอีกนามว่า10กระบวนท่า จ้าวเฟิงนั้นสูบหายใจลึกๆ10กระบวนท่างั้นเหรอ กระทั่งบัดนี้ยังไม่มีผู้ใดสามารถรับมือเขาได้มากกว่า10กระบวนท่า ไม่มีเลย โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันว่า เจ้าเฟิงเรามันจะสามารถรับ10กระบวนท่านั้นได้หรือเปล่านะคะ โอเคทุกคนขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามยังไงก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้มินจังมั่งนะคะ